ทำนายฝัน ฝันว่ากินเหล้า คุณจะมีโชคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และจะเพลิดเพลินกับความรุ่งเรืองอย่างไม่ขาดสาย สิ่งที่คุณหวังไว้จะได้สมหวังดังคิดเหมือนเนรมิตได้ดังตาเห็น หากมีการเดินทางจะราบรื่นและปลอดภัยทุกประการ ความรัก คนโสดอดใจรอหน่อย เพราะช่วงปลายนี้มีแววได้โคแกะมาเป็นคู่แน่ๆ ใครที่ชอบมีความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น ช่วงนี้จะรู้สึกร้อนรุ่ม เพราะกลัวความลับถูกเปิดเผย อารมณ์ของคุณในระยะนี้ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมาก และมักจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ดวงการงานการเงิน ต้องใช้ความหนักแน่นและพิจารณาปัญหาอย่างรอบคอบ ในการคิดการวางแผนงาน จะเดือดร้อนเรื่องเงินจนถึงขั้นเป็นหนี้เขาได้ ก็เพราะความประมาทและความไม่หนักแน่นของคุณเอง ใครที่เพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ ถ้าย้ายไปแล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน เลขเด็ดฝันว่ากินเหล้า 96 987 308 ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ